สุวรรณนา
แม่ค่ะ
ล่ะ
แม่
แม่หน้า หวังกว่า อีเป็นใหญ่ กุมหัวมา
เสีย
ตอนเสียเป็นอะไรครับ
เส้นเลือดแตก
ที่
ที่สมอง
ว่า เลยว่าแล้วกุมหัว มา จะแบ่ง กันยังไง เล่า
ก็ ว่าจะไม่อยาก
คำว่า สำเร็จ ของเองคือยังไง
ไม่อยากแบ่งตามกฎหมายค่ะแต่ว่าเราจะ
ฮะ
ยกส่วนหนึ่งค่ะไม่ได้แบ่งตามกฎหมายเพื่อจะให้น้องเขาทำดี ก็ยอม
ไม่ ยอม ดอก ฟังนะ แม่เอง สำไอลำบาก อยู่อี หลงทาง หนักมากไหว้เจ้า ช่วย ตอนมี ลม ไหว้ พระ ทำ สมาธิ ได้ช่วย ตอน หมดลม คุณวิมลวรรณสิงหเสนี เกิดวันอังคารที่31พฤษภาคม 2559 ปีมะเมียครับ 502/397 บ้านเมืองใหม่ดอนเมือง เดชะ
เดชะนะคะ
บุพะแขวงสีลมดอนเมือง จะถามเรื่องการแบ่งมรดกจะตกลงกันได้ด้วยดีไหม แล้วก็อาของเขาขายของชำที่ลพบุรีจะยกกิจการให้ควรไปทำดีไหม แล้วก็กระดูกของพ่อที่กำแพงวัดจะไปลอยอังคารได้ไหมพี่ชายกับน้องสาว เก็บฟันของพ่อกับแม่ไว้ ไม่อยากเก็บจะทำไงดี แล้วก็พี่สะใภ้อยากขายที่ที่โคราชจะใช้เงินในปีนี้ ก็สุขภาพของตัวเองจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมต้องดูแลอะไรไหม พ่อ สุรพงษ์
สมพงษ์
สุวรรณนา
แม่ค่ะ
ล่ะ
แม่
แม่หน้า หวังกว่า อีเป็น ใหญ่ กุมหัวมา
เสีย
ตอนเสียเป็นอะไรครับ
เส้นเลือดแตก
ที่
ที่สมอง
ว่า เลยว่าแล้วกุมหัว มา อยู่ ตรง บันได ฝรั่ง ห้า อี ตาย เป็น
19
19 ปี แล้วนะ แต่อี ยังอยู่นะ แล้ว ที่ เจริญนคร48ไม่อยู่แล้วหรือ
หนูแต่งงานออกมาค่ะแต่มีน้องสาวพี่ชายอยู่
ตอน อย่างที่สามปากนะคะที่ไม่ได้ยิน
49นะจะ
จ้า
ไม่ได้
จ้า
นะ
49
จ๊ะ ฮะ ถามว่าใยนะ
ค่ะเรื่อง การแบ่งมรดกอะค่ะพระอาจารย์จะสำเร็จ
มรดก ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ร้านที่อาขายอยู่ตอนนี้ค่ะจะยัง
ยัง
จ้า
จะแบ่ง กันยังไง เล่า
ก็ ว่าจะไม่อยาก
คำว่า สำเร็จ ของเองคือยังไง
ไม่อยากแบ่งตามกฎหมายค่ะแต่ว่าเราจะ
ฮะ
ยกส่วนอย่างเดียวค่ะไม่ได้แบ่งตามกฎหมายซึ่งจะให้น้อยกว่าตามกฎหมาย ว่าจะยอมไหม
ไม่ยอม ดอก ห้า ถ้า เท่าเท่า เท่าถ้าเท่าเท่า ต้อง ขอนุ่น จี้ฮุก ไม่ เอา เทา จ้า
ค่ะ
แล้วก็เรื่องร้านที่อาจะยกให้ค่ะพระอาจารย์ จะ
ที่
ปีมะเมียค่ะ
ปี
ปีมะเมีย
เกิดวันเดือนปีเกิด
วันอังคารที่31พฤษภาคม2509ปีมะเมียค่ะ
รับได้ แต่ เหนื่อยนะ
ใช่ก็มีพี่ด้วยกัน
ฮะ ก็คิดเอา
ค่ะก็
ต่อ
เรื่องของกระดูกของพ่อค่ะจะไปลอยอังคารได้ไหมแต่ของแม่คือลอยไปแล้วแต่เป็นห่วงว่าถ้าหมดเราไปอ่ะจะไม่มีคนดูแลต่อพอตายนะคะ
ก็ให้ หมดก่อน ไม่รู้ว่าจะ หมดตอน ไหน
ที่ดินของพี่สะใภ้ที่โคราชนะคะอาจารย์พอจะขายได้ไหม
ป้าย
ที่ใหญ่ไปนะคะอาจารย์แล้วก็สุขภาพมีอะไรต้องระวังไหมคะ
ไม่มี แต่ ฟังนะ แม่เอง สำไหลำบาก อยู่ อี หลงทาง หนัก
หนัก
มาก
มาก
อีเป็น อาชีพใหญ่
เป็นแม่บ้าน
กุศลไม่ทำหรือ
ทำมากเลย
แล้วทำไม
ห
หูหลง
ลง
ติด ที่ การทำ ไม่ วิ
ปัสนา
ปัสนาหรือ
นะ เป็นคุณแม่เหรอคะ
ไม่วิปัสสนาไม่สมาธิอย่างเดียว
เขาก็ทำเขาก็ทำบุญบ่อยๆแล้วเขาก็ เหมือนกับว่าเขาก็ไป
นั่งสมาธิกรรมฐาน
ชอบไปวัดโพแดงไม่เขาทำตั้งนาน
วิปัสสนา ไม่เสียสมาธิไม่อะไรนะไม่ทำบุญอย่างเดียว
ใช่ เป็นคนจีนค่ะวัดเจ้าคนจีน
ไหว้ เจ้า ช่วย ตอนมี ลม ไหว้ พระ ทำ สมาธิ ได้ช่วย ตอน หมดลม อี วิ่งไปมา ละ
วัง
ระหว่าง
ระหว่าง
เจริญนคร48บ้าง โพ
ที
ที โพธิโพไม่ใช่
โข
โพ
ผู้ที่ภาวนาค่ะ
ไม่ใช่ โพ ที่โพที่โรงหมอ
โหที่
ธนบุรี บ้างโพที่หมอธนบุรีบ้าง
โห
โพ ที่ วัดสุวรรณ บ้าง วิ่งไปมา หน้า เวทนา นัก กลับไปนะ หนึ่ง ไป โรงหมอ ธนบุรีนะ ไป เอาอีออก บอกว่า ไม่ ต้องมา แล้ว ที่ โรงหมอนี้ สอง ไปบ้าน49นะ จะ ไป เอา
อีออก
อีออก บอกว่าไม่ต้องอยู่ แล้ว คนเป็นอยู่ ตายแล้วไป วัด แล้วไป วัดสุวรรณนะ ไป ทำทาน พระ ตามใจ แล้ว อุทิศ ให้อี บอกอี ไป หา ไซทีฮุก โจ้ ได้ แล้ว จบ
ไหว้ที่นี่คือไหว้พื้นที่ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่
สี
หมดนะครับ
ค่ะ
นะครับ